สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วิสาหกิจชุมชนวรรณเกษตรนะครับ อยู่หาดพันไกร เลขที่ 18
ทับ4 18/4 อยู่ตรงสะพาน 3 ตรงเขาพังนะครับ วัดเขากล้วยจะเข้าไปในซอยศูนย์ฝึกชายแดน 400 เมตร มันเป็นวิสาหกิจ ในกลุ่มของคนทำเกษตรอินทรีย์ ครับเป็นวิสาหกิจที่ทำรูปแบบของเกษตรอินทรีย์ในรวมกลุ่มกันมา เพื่อที่จะ พัฒนาแปรรูป ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในสวนในกลุ่มของเราเนี่ย ตอนนี้กาแฟเรามีเยอะ ในกลุ่มในทีมนะครับ เราก็เอามา แปรรูปเพื่อที่จะสร้างมูลค่าให้มันเกิด
กาแฟของเรานี่เป็นกาแฟยี่ห้อเมอร์ตี้ก็คือเรามีสมาชิก
ให้มัน
30 รายนะครับ ก็รับซื้อกาแฟจากสมาชิกมา ตากเองคั่วเอง แล้วก็ ผลิตเองทั้งหมดนะครับ
ครับ
ตอนนี้ เราจะมีของชาเป็นชาสุขภาพ ชาตีสุชาด้วย คือเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ วรรณเกษตรนะครับส่วนกาแฟเมอร์ตี้เนี่ยของเราจะมีกาแฟแคปซูลเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเป็นน้องใหม่นะครับ
เป็นน้องใหม่
กาแฟแคปซูลเนี่ยคือสะดวกเหมาะสำหรับคนทำงานออฟฟิศนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ ชอบดื่มกาแฟเป็นชีวิตจิตใจนะครับ วันละแก้ว ถ้าคุณดื่มกาแฟ วันละแก้วโดยออกไปดื่มกาแฟ ยี่ห้อดังๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 60 บาทต่อวัน ปีหนึ่ง365 วันเนี่ย จะหมดหลายตังค์เลยนะครับแต่ถ้าหันมากินกาแฟที่ บ้านมีเครื่องแคปซูลเองปุ๊บเนี่ยจะลดต้นทุนไปได้เยอะครับ
มันประหยัด
สอนวิธีการใช้เครื่องแคปซูลนะ ไอ้ต้นทุนเครื่องมันเท่าไหร่นะ
ต้นทุนเครื่องตอนนี้ที่ผมสั่งเข้ามาเนี่ยอยู่ 2,500 บาท
ประมาณ 2,000 กว่าบาท
2,500 บาทเรามีขายด้วยใช่ไหม
นี่ครับมีเครื่องขาย
มี
เดี๋ยวฝากเบอร์โทรท้ายคลิปเลยโอ
ด้วยครับ ครับผม
ได้ครับ
เคงั้นเอาดูสอนวิธีการ ทำงานของเครื่อง
วิธีการทำงานของเครื่องนะครับ ก็คือเปิดเครื่อง ใช้เวลาประมาณไม่ถึงนาทีครับ
ไม่ถึงนาทีนะ
ครับผมเครื่องก็จะวอร์มได้ที่
หลังจากเปิดเครื่อง
เปิดเครื่องเสร็จแล้วปุ๊บก็ เราก็นำแคปซูล
อันนี้ของเราเป็นมินิ
ผลิตภัณฑ์เรามีคั่วแบบไหนบ้างอย่างเช่นคั่วเข้มคั่วกลางหรืออะไรแบบ
ผลิตภัณฑ์ของเราที่มีคั่วอ่อนกับคั่วกลางครับผม
กลางแล้วก็กลางบวกบวกสำหรับทำกาแฟ
กลางบวก
กลางบวกครับผม
เย็น ครับ
อันนี้คือได้แคปซูลแล้วก็นำแคปซูลใส่ลงไปในเครื่องชงแคปซูลนะครับแล้วปิดฝา
แล้วก็
อันนี้เครื่อง warm ได้ที่แล้วนะครับ ก็ จะชงออกมา การชงเนี่ยจะมีการชงทั้งหมด3ตัวนะครับ จะมี Ristretto เอสเปรสโซ่แล้วก็ Lungo แต่ที่ผมกำลังชงให้ดูนี่คือจะเป็นแบบ Lungo นะครับ
ก็คือกดอยู่ที่ปุ่มประมาณอย่างนั้น
ครับ
ครับผม
ครับ
อุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้
พิมพ์มาสวยมาก
คิมมาเขาจะสวยมากครับเพราะว่ามันอยู่ที่แรงดันเครื่องครับ
แล้วความร้อน
โห
สุดยอดเลย
ออกมาแบบนี้เลย
ครับ
โอ้ฟอง
ฟอง
อันนี้เราพอก่อนนะ
และมันมากอร่อย
นี่เป็นเอสเปรสโซ่เลยใช่ไหม
จะเกิน อันนี้จะเป็น lungo ครับ lungo คือเลยจากเอสเปรสโซ่ออกไป
ลุงโก้
lungo เป็นภาษาอิตาลีคือยาวออกไป ครับ
มันจะทำให้รสนุ่มขึ้น
รสจะนุ่มขึ้นนะครับ คือรสชาติกาแฟที่ออกมาเนี่ยคือจะนุ่มละมุน
เอาเลยครับเอาเลยครับเนี่ย ชิมเลยชิ้มเลยชิมเลย
โอ งั้นแอดมินต้องชิมแล้วล่ะ
ใช
คิมมาจะมั่นครับผม
เอาถือ
เอาละแอดมินชิมละโอ้โหสุดยอดมากเลย
อืม
ให้ดูฟองฟองประมาณครึ่งเซน
ครับ
รสชาติไม่ต้องพูดถึงความหอม
ครับ
หอมมัน อร่อยไม่มีรสเปรี้ยว
ไม่มีครับ
สุดยอดโอ้โห
<laughs> ตามด้วยล้างคอด้วย
สุดยอดมาก ล้างคอด้วย
ล้างคอด้วย
ชา
ชา
ชาตรีสุชาครับ
สมุนไพรที่ไม่มีคาเฟอีน
เอามันดอกมะลิเลยอะ
มันมีแก๊กฮวยครับ แก๊กฮวยเราปลูกเองใบเตยปลูกเอง
แก๊กฮวยปลูกเอง
ครับใบหม่อนปลูกเองเรามามิกกัน
มีแก๊กฮวยมีใบเตย
ใบหม่อน
ใบหม่อนด้วย
ครับ เรามามิกกัน กลิ่น
สุดยอดมากเลย
ครับ
เอาเลยให้โชว์ผลิตภัณฑ์เลย
ได้ครับ
มีอะไรบ้างดูสิ
อันนี้เป็นตรีชาที่เป็นผงนะครับเป็นผงสำหรับ
ครับ
ใส่เป็นซองแล้วก็ใส่ในแก้ว
แบบชาลิปตันนะครับ
แบบคล้ายๆชาลิปตันเป็นซองใส่น้ำเติมน้ำกินได้จนจืด ส่วน แบบนี้ มันเป็นชาใบสำหรับคนที่
ครับ
มีกาชง
มีกาชง นะครับสะดวก อย่างนี้
แล้วราคาของแคปซูลเป็นไงบ้าง
แคปซูลนี้ของเรานี่ตกเฉลี่ยแล้วก็คือแคปซูลละ17 บาท
17 บาท
ครับผมก็ถ้า15แคปซูลเนี่ย250 บาทแล้วก็ถ้า10แคปซูลก็170 บาท เป็นราคาที่จับต้องได้แบบไม่สูง
ต้องได้
ครับผม
ฝากเบอร์โทรเลย
เบอร์โทรเดี๋ยวให้ทาง
080 080 549 6226
ร้านเปิดอยู่ที่
ร้านเปิดอยู่ที่หาดพันไกลครับผม
ตอนนี้จริงๆเรายังไม่มีหน้าร้านที่ชัดเจนแต่เราที่วิสาหกิจเราจะมีไว้สำหรับรับรองเวลาคนเข้ามาเยี่ยมมา
รับรองได้
อ๋อรับรองได้เบอร์โทรเลยครับ
ชมมาอะไร ครับ 080 549 6226 ครับ
วิสาหกิจชุมชนวรรณเกษตรได้เลยครับผม
ใช่ หรือสวนพันสาย มันมี2เพจ
มี2เพจ
ครับ
มี2เพจ